เฮียกายทะลุมิติ รีวิวชัดซัดทุกเกมอะไร รีวิวเกมใหม่ก่อนใครที่นี่เลย
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับสล็อตทะลุมิตินะผมวันนี้ก็มาจัดกันที่ Fortune Dragon นะทุกคนเป็นเกมที่สุดยอดนะครับผมเกมที่สุดยอดที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะผมก็วันนี้นะผมเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะผมเพราะว่าผมไม่ใช่เฮียกายนะว่าตอนนี้เฮียกายเขาไปจีนอยู่นะผมก็เลยไม่ว่างที่จะมาอัด ไม่ว่างที่จะนั่งเล่นนะผมเพราะว่าแกก็ทำงานอยู่ที่จีนเนาะ วันนี้ก็มาจัดกันสักหน่อยนะผมแต่ว่า วันนี้เนี่ยผมมาจัดให้ดูกันแบบตึงๆนะผมมาจากนั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะผมที่ bet 10นะครับไปจัดไปสัก50ทีนะก่อนแล้วกันทุกคน bet 10นะเราเล่นเรื่อยๆกันก่อนนะผมขออนุญาตเปิดโบนะครับ เอา อะไรนี้เอา อ่ะคุณผู้ชมกลับมาแล้วอุ้ย อันนี้คือกด test อันนี้คือกด test เฉยๆอันนี้แค่กด test นะ มาก่อน300โอเค เมื่อกี้เหมือนจะค้างไปนิดนึงนะผมก็เลยรีไปรอบนึงแล้วก็กด test นะแต่ว่ามันยังไงอะตอนเนี้ยโอ้โหยังไม่โดดว่ามาแค่ให้ลุ้นนะคุณผู้ชม ไปเราไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับสำหรับ bet 10นะ50ทีนี้ เบาๆไปก่อนเบาๆไปก่อน มันต้องมาให้บ้างแหละวะนี่ไงแล้วมา big win แล้วมา big win นี่ไง250เอาไปก่อนนะเอาไปก่อน ขอเรื่อยๆวันนี้ขอสัก วันนี้ผมเอามา 5,000 นะคุณผู้ชมก็สัก10,000ได้ไหมล่ะอุ้ยมีทรงนะมีทรงนะแต่อย่างนี้คุณผู้ชมแต่อย่างนี้นะขึ้น bet เลย ผมขึ้น bet เลยนะครับแต่อย่างนี้ผมขออนุญาตขึ้น bet เลยโอเคไป30หมุนครับ อันนี้ขึ้น bet มานะเอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมังกรแม่งมาดีตอนนี้คือผมเล่นอยู่ช่วงเวลาประมาณ3 บ่าย 3นะครับตอนนี้บ่าย 3:57นะ นี่ไง นี่ไง แล้วเอ้ยแล้วมาอีกเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีมันมาไม่หยุดเลยคราวนี้ มันมาไม่หยุดเลย โอ้โห 15,000ก็ไหวอะเอาจริงๆเลยตอนเนี้ย 15,000ก็ไปได้อะเฮ้ยมันแตกดีจัดเลยคุณผู้ชม เวลานี้กำลังมานะครับ เวลานี้กำลังลั่นเลยเนี่ย มา ขอแบบเฟี้ยวๆอีกสักไม้ได้ไหมอะ ยังไม่มาให้เห็นนะ โอเคโอเค นี่ไงแล้วมาอีกไง300คูณ5ไปดิโอ้ยมันเข้าแต่มันเข้าคูณ5โคตรบ่อยอ่ะคุณผู้ชมแล้วมา 1,500แล้วมา 1,500ไง ไปอีกไปอีก แค่นี้มันจะได้อะไรแค่นี้มันจะได้อะไร แล้วโอ้ไปแค่คูณ2ว่ายัง แล้วมาอีกแล้วไง150คูณ5เอ้ยมาโคตรบ่อย150คูณ5นี่ไง750เฮ้ยหมื่นแล้วเนี่ยหมื่นแล้วเนี่ยเอ้ยแล้วโดดจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงแล้วโดดอุ้ยเฮ้ย แม่งมาไม่หยุดเลย30หมุนนั่นเนี่ยมาไม่หยุดเลย มาคุณผู้ชมจังหวะนี้ยังไง ยังไงโอ้โหอย่าบอกนะโดดแต่ไม่จ่ายไม่เอานะอุ้ยคูณ12นี่ไง นี่ไงคูณ12มีอีกไหมไม้ท้ายขอท้ายเทอร์โบหน่อย ท้ายเทอร์โบ ท้ายพายุ โอ้โหเรียบร้อย มาดีนะทุกคนไหลนอกอ่ะแต่พอเข้าฟรีมาแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะเข้าฟรีมาแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วอ๋ออย่าบอกนะอย่าบอกนะอ๋อนึกว่าโดด2ไม้ติด จะรั่วเลยโดด2ไม้ติดนี่มีฮานะ ไปดิไปดิ สวยอยู่ มาครับ ตอนนี้เราจะขึ้นหมื่นแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปแล้วกันเมื่อกี้เล่น30ใช่ไหมทุกคนขอสัก50ลองดูลองดูอันนี้ขอกดมือแล้วคุณผู้ชม bet 50เปิดชนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราวัดไปเลยคุณผู้ชมเราวัดไปเลยแล้วเอ้ย ฮะเฮ้ย เฮ้ยมันโดดอีกแล้ว bet 50กดทีเดียวโดดเลย โอ้เวลานี้แม่งโคตรดีตอนนี้4 โมงแล้วตอนนี้4 โมงแล้วยังดีอยู่4 โมงแล้วคุณผู้ชมมันยังดีอยู่ ไปดี มาดีมาดีมาดีเฮ้ยเฮ้ย bet 50ว่ะ bet 50ว่ะขอตึงๆได้ไหม ยังไง ยังไงโอ้โหไม้ท้ายโอ้โหเข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายว่ะคุณผู้ชม เข้าฟรีมันไม่ค่อยจ่ายเลยอะ แต่ตอนแบบแต่ตอนไหลนอกนี่คือแบบโอ้โหไหลเต็มอะไป อันนี้ขออนุญาตกดมือไปก่อนเรื่อยๆนะครับ กดมือไป กดมือไป วันนี้ขอสัก15,000ว่ะ หมดก็หมดอะเอา ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมอย่าเสี่ยงดีกว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า ไป ขอเปิดหรือว่าเปิดชนะรางวัลอุ้ยแล้วโอ้โหมาอีก2,500มาอีก2,500เฮ้ย แม่งตึงเกิน ไปดิไปดิจะ15,000แล้ว15,000แล้วเราเลิกเลยคุณผู้ชม15,000แล้วเราเลิกเลยแค่นั้น แค่นั้นเราไม่ต่อนะครับ เราเน้นจบเน้นจบ ได้แล้วถอนนะคุณผู้ชม ได้แล้วถอนนะแล้ว150คูณ10โอ้โหคูณเข้าโคตรดีอ่ะคูณเข้าโคตรดีอ่ะ มาอีก1,500ไปดิ ไปดิขาดอีก 2-3 พันเนี่ย มา อีกสักหน่อยโอ้โหอย่าบอกนะไม่จ่ายแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่จ่ายแล้วมันจะไม่จ่ายได้ยังไงมาอีก 1,250มาอีก1,250ขาดอีก500คุณผู้ชมขาดอีก500แล้วโอ้โหแล้ว500ไม่ให้ไง แล้ว500แม่เอ้ยแม่งแตกโคตรดีเวลานี้คุณผู้ชม คือผมไปดูเวลาจากที่เฮียกายเขาให้มานะครับคือเฮียกายให้เวลามาแล้วผมก็มานั่งเล่นนะก็เอาไว้มานี้ดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะผมก็แอดไลน์ @g500 นะผมสนใจรับเครดิตฟรีนะสามารถแอดไลน์ @g500 ได้เลยนะผมมีกลุ่ม VIP กลุ่มน้ำเล่นให้เข้าด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์เข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็สำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับเจอกัน